โดยโรคมากเป็นโรคไข้ป่าครับโรคไข้มาลาเรียนี่แหละ สมัยก่อนนี่ไปโอ้ยไปถึงปราจีนมันจะไปง่ายๆถนนหนทางมันก็ไม่ดีครับ
ทุกคนที่ทำงานให้แก่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจะต้องไม่ลืมว่า โรงพยาบาลนี้กำเนิดขึ้นจากความมุ่งปรารถนาอันแรงกล้าของคนไทยทั่วราชอาณาจักรที่ต้องการจะเห็นผู้ที่อยู่ในท้องถิ่นธุรกันดารทุกหนแห่งได้รับความเอาใจใส่รักษาพยาบาลเป็นอย่างดีให้ปลอดภัยจากความเจ็บไข้โดยทั่วถึงเสมอหน้ากันเมื่อรัฐบาลได้น้อมเกล้าถวายโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช 21 แห่งทั่วทุกภูมิภาคของประเทศแด่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมารพระองค์ได้ทรงพระอุตสาหะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงพยาบาลสม่ำเสมอพระราชทานพระราชทรัพย์สนับสนุนให้มีอุปกรณ์การแพทย์เครื่องมือเครื่องใช้ที่ทันสมัยเพื่อสามารถให้การบริการที่ดีแก่ประชาชนโดยโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั้ง 21 แห่งนั้นได้ดำเนินงานภายใต้การกำกับดูแลของมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทำให้ทุกโรงพยาบาลมีการพัฒนาในทุกๆด้านเรื่อยมาโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วนับเป็นโรงพยาบาลแรกที่พระองค์ได้เสด็จวางศิลาฤกษ์ซึ่งปัจจุบันมีฐานะเป็นโรงพยาบาลทั่วไปเปิดให้บริการแก่ราษฎรที่มีฐานะยากจนเมื่อเจ็บป่วยได้มีโอกาสเข้าถึงการดูแลรักษาจากแพทย์ของโรงพยาบาลทำให้ราษฎรในจังหวัดและพื้นที่ใกล้เคียงมีสุขภาพอนามัยที่ดีขึ้น การเจ็บไข้ได้ป่วยลดน้อยลง
รู้สึกว่าดีมากครับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่มากที่สุดเลย ท่านประชาชนชาวสระแก้วนะครับขอพระองค์ท่านทรงพระเจริญ อายุยั่งยืนนานเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านครับ รายการเพื่อสังคมสันติสุขได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราได้เชิญวิทยากรซึ่งมีความรู้และมีพื้นฐานที่ทำงานเกี่ยวกับเด็กด้อยโอกาสเด็กกำพร้ามาพูดคุยกับเราในแนวทางและองค์กรของเขาที่ได้ทำงานด้านเด็กมานานอย่างน้อยที่สุดก็ 15 ปีแล้วครับขอต้อนรับเข้าสู่คุณสุภาพเรืองป่าเลขานุการมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าครับสวัสดีครับคุณสุภาพครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทราบมาว่าทางคุณสุภาพได้มีตั้งมูลนิธิขึ้นมาที่จะทำงานด้านเด็กกำพร้าและเพื่อการศึกษามามูลนิธิจริงๆคือมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า
ครับ ครับ
อยากให้เล่าภูมิหลังของมูลนิธิอันนี้มาก่อนเลยครับ
ครับ ก็เริ่มต้นที่ชุมชนรามคำแหง
ครับผม
ซอยเขาเรียกซอยหน้ารามฮะรามคำแหง53ซึ่งก็จะมีเด็กๆจากต่างจังหวัดแล้วก็จะมีชุมชน
ฮะฮะ อืม
ที่เขาเรียกเป็นชุมชนของคนที่อยู่ริมคลอง
ครับผมของแสนแสบ
คลองแสนแสบนะฮะอยู่ใกล้ๆกับมัสยิด
ฮะ
ยามุอิสลามนะครับแล้วก็ใกล้ๆกับมูลนิธิสันติชนตอนนั้น
ครับผม
ซึ่งก็จะมีชุมชนมุสลิมอยู่เป็นจำนวนมากที่ตอนนั้นพ่อผมเนี่ย
อืม
เป็นอิหม่ามมัสยิดสันติชนนะครับก็ด้วยความเป็นอิหม่ามก็จะมีคนเวียนมาหาเยอะนะครับคนลำบากคนเดินทาง
ครับผม อืม
นะคนมาช่วยให้แต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับผม
ก็เป็นดำริของพ่อว่าน่าจะมีกองทุนสักกองทุนหนึ่งช่วยเหลือเด็กกำพร้าเพราะว่ามันมีหลายครอบครัวในนั้นเนี่ยเป็นชุมชนที่เป็น
อื ม
ชุมชนแออัดนะครับแล้วก็พ่อเสียชีวิตแม่ก็ไม่สามารถจะทำมาหากินเลี้ยงลูก 3-4 คนได้
ครับผม
ก็เลยตั้งเป็นกองทุนเล็กๆขึ้นมาตอนนั้นตั้งเป็นชมรมก่อนก็ชวนบรรดาสัปบุรุษ
อืม
นะครับที่มาละหมาด ละหมาดซุบฮีละหมาดในตอนเช้าซึ่งเพราะว่าจะมีคนละหมาดตอนเช้าน้อยหน่อย
ครับผม ฮะ
ก็คุยกันไปคุยกันมานั่งทานอาหารเช้ากันแล้วก็คุยกันแล้วก็ตั้งเป็นกองทุนขึ้นมา ผมจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยแต่ละคนก็หยิบสตังค์ที่มีอยู่ในกระเป๋าตัวเองเนี่ยนะครับเอามารวมได้ประมาณ10,000
อืมอืม
กว่าบาท นะครับแล้วก็ช่วยเหลือคนที่มาขอคนละ1,000 2,000อะไรไปเรื่อยๆ ก็เกิดการเจริญเติบโตของกองทุนนี้เรื่อยมา พอทำได้สักพักหนึ่งนะครับไม่ถึงปีนะฮะก็ เริ่มที่จะเป็นที่รู้จักเพราะคนก็บอกกล่าวเล่าขานว่ามีไปหาอิหมัมนั่นสิเขามี
อืม
ทุนให้มีเงินช่วยเหลือให้เด็กอะไรเงี้ยนะครับ
มีทุนให้เด็ก ครับผม
ทำให้เราคิดว่าถ้าหากว่าเราสามารถบอกสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยให้กับคนทั่วไปได้รู้มากกว่านี้ เราก็จะมีโอกาสที่จะขยายกองทุนเนี่ย หนึ่งคือจะได้มีคนมาร่วมกับเราในการ
อืม
รวมทุนมากขึ้นสองก็คือจะได้มีคนลำบากที่เขาไม่รู้เนี่ยเขาได้ทราบถึงกองทุนนี้มากขึ้น ก็เลยไป ได้เวลาของการทำรายการวิทยุ
ครับผม
นะครับสัปดาห์ละครั้งก่อนทีแรก เราตั้งชื่อรายการว่าวิทยุเพื่อเด็กกำพร้า
ครับ
นะก็ทำเป็นรายการเรื่อยมาจนกระทั่ง ได้สักปีหนึ่งเนี่ยนะครับจากสัปดาห์ละครั้งกลายเป็น วันละ1 ชั่วโมง
อืม
นะฮะพอเริ่มมีทุน
ถือว่ามากนะฮะวันละหนึ่งชั่วโมง
นะครับ <laughs> มามากนะฮะ พอดีมันเป็นรายการมันเป็นช่วงเวลาที่คนไม่ค่อยสนใจรายการเวลาตรงนี้เพราะว่ามันเป็นช่วงตีห้า
ครับผม
นะแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วพี่น้องมุสลิมเนี่ยเขาจะตื่นมา
ครับ
ละหมาดปฏิบัติศาสนกิจในตอนนั้นอยู่แล้วนะครับ ก็เลยกลายเป็นรายการที่คนเป็นที่รู้จักนะครับพอจัดได้สัก2
อืม
ปี 3 ปีเนี่ยเราก็เลยจัดงาน ที่ศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย
ครับผม
นะครับก็ทำให้เป็นที่รู้จักในมุมกว้างนะครับ ทำเรื่องเด็กกำพร้ามาเติบโตมาเรื่อยๆใช้เวลาประมาณ14 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ เราดูแลเด็กกำพร้าได้ประมาณ 3,000 ครอบครัว
โอ้
เฉพาะในภาคกลางนะครับแต่ว่าตอนที่เกิดเหตุการณ์สึนามินะฮะได้รับทุน ส่งเสริมเพิ่มเติมมาจากรัฐบาลโอมาน
โอเค
นะครับผ่านนายกรัฐมนตรีมา
ฮะ
ก็ตอนนั้นก็หลายล้านอยู่นะครับเราก็เลยเอากองทุนนี้ไปทำเรื่องของการสำรวจเด็กกำพร้าที่เกิดจากการเสียชีวิตของพ่อเสียชีวิตในเหตุการณ์ สึนามินะครับ เราก็เลย เริ่มต้นเป็นโครงการช่วยเหลือเด็กทางใต้เรื่อยมาจนกระทั่งมีเหตุการณ์ ที่ตากใบ นะครับรวมทั้งเหตุการณ์ที่กรือเซะที่มีการเสียชีวิต
ครับ
จำนวนมาก เราก็เข้าไปช่วยเหลือเด็กกำพร้าคือเราจะไม่ยุ่งเรื่องการเมือง
อืมอืม
ไม่ยุ่งเรื่องสถานการณ์แต่ว่าจะเข้าไป support เด็กที่บิดาเสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบ
ประเด็นง่ายๆที่จะถามการงานสังคมสงเคราะห์ในสังคมนี้มันเยอะแยะมากกลุ่มคนที่จะเข้าไปช่วยเหลือไม่ว่านู่นทำไมถึงเจาะจงไปที่เด็กกำพร้าครับ
ครับ ครับ เด็กกำพร้า คือเด็กกำพร้าเนี่ยคำว่ากำพร้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ศาสนาอิสลามเนี่ย
ฮะฮะ
ให้ความสำคัญมาก
ครับผม
นะครับ ในอัลกุรอานเนี่ยพูดถึงเรื่องคำว่ากำพร้าไว้60กว่าที่
ครับผม
นะฮะแล้วก็ท่านศาสนทูตเนี่ยท่านก็เป็นกำพร้า
อืม
แล้วในหลักการอิสลามถือว่า เสาหลักของครอบครัวเนี่ยคือพ่อ
ครับ
นะครับคำว่ากำพร้าในอิสลามนี่คือพ่อเสียชีวิต
กำพร้าพ่อ
นะฮะกำพร้าพ่อถ้าหากว่าครอบครัวก็ตามที่พ่อเสียชีวิต เสาหลักไม่มี หางเสือไม่มีนะครับเรือมันก็จะแล่นสเปะสปะ
อืม ครับผม
นะครับคนที่จะหาเลี้ยงครอบครัวซึ่งพ่อเป็นกำลังหลักเนี่ย นะครับไม่มีเนี่ยนะครับทำให้แล้วมันจะเป็นปัญหาสังคมเป็นลูกโซ่ต่อเนื่องมา ในหลักการอิสลามจึงถือว่าการช่วยเหลือเด็กกำพร้าเนี่ยเป็นการอบอุ้มสังคมไม่ให้มีปัญหาเรื่องยาเสพติดเรื่องปัญหาอาชญากรรมเรื่องปัญหา
อืม
อะไรอื่นๆที่ตามมานะครับ
ผลกระทบถ้าหากว่าเด็กกำพร้าถ้าไม่ได้ดูแลผลกระทบมันจะมากเกินกว่าที่เราจะ
ผลกระทบ ครับ มันจะมากขึ้นครับแต่ถ้าหากว่าสังคมทุกสังคมช่วยกันดูแลประคับประคองเด็กที่บิดาเขาเสียชีวิตปุ๊บเนี่ยนะครับ ดูแลเกื้อหนุนเขาเรื่องการศึกษาเรื่องของ ชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยนะครับมันก็จะช่วยลดปัญหาสังคมนะครับดังนั้นอิสลามจึงถือว่าการช่วยเหลือเด็กกำพร้าเนี่ยเป็นเรื่องของ ศาสนบัญญัตินะครับเป็นหลักการนะครับมันคือไม่ใช่เป็นการช่วยแบบ
เป็นหลักการ ที่จะต้องทำ
เป็นแฟชั่นเอามาช่วยเด็กกำพร้า
พูดง่ายๆมันไม่ใช่งานสังคมสงเคราะห์ทั่วไปแต่เป็นหลักการของทางอิสลามที่
เป็นหลักการ ใช่ครับ
บังคับให้ว่าคุณที่มีความสามารถจะต้องไปช่วยเหลือเด็กกำพร้า
ใช่ฮะใช่ครับหมายความว่าถ้าหากว่าในสังคมของคุณมีเด็กกำพร้าที่ลำบากอยู่
อย่างนั้นใช่ไหมครับ คุณต้องดูแล
แล้วคุณอยู่อย่างสุขสบายเนี่ย คุณจะต้องถูกสอบสวนในเรื่องนี้อะไรประมาณนั้น
อืม คุณ อืม
นะครับ
และหลังจากที่เป็นชมรมเป็นอะไรมาช่วงไหนครับที่ไปจดเป็นมูลนิธิที่ถูกต้องตามนิติ
พอได้ ครับ ทำได้สัก2 ปีกว่าๆนะก็ไปทำเป็นมูลนิธิ นะครับหลังจากเป็นชมรมได้2 ปี นะครับก็ถึงวันนี้เราก็มีอายุ15 ปีแล้ว
อืม
นะครับ15 ปีพอได้สัก15พอได้14 ปีเนี่ยก็มาคิดกันว่าตอนนี้กระแสของวิทยุเนี่ยมันเริ่มแผ่วๆนะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยคือเรา ใช้วิทยุเป็นเครื่องมือในการทำงานนะครับทั้งการระดมทุนทั้งการ
ครับผม
กระจายทุนนะครับ ล่าสุดก่อนที่เราจะมีทีวีเนี่ยนะฮะ เราจัดงานประจำปีนะครับ
ครับ
จัดงานประจำปีถือว่าในกรุงเทพเนี่ยถ้าหากว่าเราจัดงานถือว่าเป็น Talk of the Town คนจะถือว่าโอ้งานนี้เป็นงานใหญ่คนไปเยอะอะไรนะครับ
คนไปมาก
ครั้งล่าสุดนี้จัดที่รอบๆราชมังคลากีฬาสถาน
ครับผม
นะครับภายในคืนเดียวนะครับตั้งแต่ 4 โมงเย็นจนกระทั่งถึง 5 ทุ่มเนี่ย เราได้เงินบริจาค7 ล้าน
อืม
นะครับถือว่ามากพอสมควรทีเดียว
ประชาชนให้การสนับสนุน
ครับ เพียงในเวลาไม่กี่ชั่วโมงนะครับเฉพาะเงินบริจาคอย่างเดียว ก็เลยทำให้คิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราต้องขยายเพราะว่าจะมีเด็กทางภาคเหนือภาคอีสาน แล้วก็ ไม่ใช่เฉพาะเด็กกำพร้าที่เป็นมุสลิมเท่านั้นเด็กกำพร้าที่ไม่ใช่มุสลิม
อืมอืม ครับผม
นะครับแล้วก็ ด้วยวิสัยทัศน์ของคณะทำงานของเราเนี่ยเห็นว่าอีก2 ปีเนี่ยเราจะเป็นอาเซียนเนี่ย ต่อไปเรื่องแบบนี้เรื่องของการช่วยเหลือกันเนี่ยมันคงไม่มีพรมแดน
ครับ
เราอาจจะมีเด็กกำพร้าที่พม่า เด็กกำพร้าที่กัมพูชาอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมเชื่อว่า คนไทยเราเนี่ยมีศักยภาพ พอที่จะไปช่วยเหลือตรงนั้นได้นะครับเพราะว่าเราเรื่องของความลำบากเรื่องความเดือดร้อนมันนี่พรมแดน
ผมโยงเข้ามาที่หนึ่งที่ปัญหาภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรือเซะหรือว่าตากใบรูปธรรมที่ทางมูลนิธิลงเข้าไปช่วยเด็กกำพร้าตรงนี้เป็นแบบไหนครับ
ครับ คือ มันเป็นโอกาสอย่างหนึ่งเพราะว่าคือทางพื้นที่เองเนี่ย เขาก็มีคนที่ทำงานสังคมสงเคราะห์
นะฮะ
แต่ว่าเขาทำอะไรมากไม่ได้ คนในพื้นที่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ลำบากตรงที่ว่าคือลำบากใจด้วย
อืม ช่วยเหลือตัวเองก็ลำบาก
นะคือตัวเองก็ไม่ค่อยจะมีนะครับโอกาสในการที่จะทำการค้าอะไรก็ลำบากแถมคนที่เป็นนักกิจกรรมเนี่ยจะลงไปทำงานช่วยเหลือสังคมมากๆเนี่ยก็ต้องระวังตัว
ครับผม
หนึ่งโดนรัฐบาลเพ่งเล็งนะฮะสอง
มาแบบไหน
โดนผู้ ที่ปฏิบัติการเนี่ยเป็นพวกไหนอะไรยังไงนะครับเผลอๆไปก็ไม่ปลอดภัย
อืม พูดง่ายๆเหมือนโดนหวาดระแวงกับคนทุกฝ่าย
แต่ระแวงครับเขาก็เลยจะไม่ค่อยกล้าทำอะไรมากแต่ว่าถ้าหากว่าเราจากส่วนกลางไปเนี่ย
ครับ
เป็นNGO มุสลิมมาเข้ามาเขาก็จะปล่อยให้เข้า
อืม
ทางรัฐบาลก็ไม่เพ่งเล็งมาก นะครับ เพราะว่ารู้ว่าเป็นใคร
ครับ
นะครับทาง ผู้ก่อความไม่สงบเขาก็รู้ว่ามาช่วย
ก็ไม่มีปัญหา
พี่น้องเขาญาติเขาอะไรเขาก็ปล่อยให้เราเข้าไปนะครับพอเราเข้าไปเนี่ยเราก็สามารถลงพื้นที่ได้นะครับ เชื่อไหมครับว่าบางพื้นที่เนี่ยเขาอยู่ ไม่ห่างจากมัสยิดไม่ห่างจากโรงเรียนมากเนี่ย แต่ว่า คนที่เป็นโต๊ะอิหมัมหรือว่าคนที่เป็นโต๊ะครูที่อยู่ประจำโรงเรียนเนี่ย
ฮะ
ไม่เคยรู้เลยว่าลูกศิษย์ของตัวเองหรือว่าสมุนของตัวเองเนี่ยลำบากขนาดนั้น
โอ้โห
บางคนนี่มีแต่หลังคาซิ่งรั่วหมดแล้วแล้วบ้านก็มีแบบ มีจากมุง ไม่เคยมีใครกล้าเข้าไปดูเขา
อืมอืมอืม
รู้แต่ว่าเขามาโรงเรียนเขาลำบากให้ตังค์เขาบ้างอะไรเขาบ้างอย่างนี้นะครับเราก็ไปจัดการเรื่องซ่อมแซมบ้าน
อ๋อ
บางคนเนี่ยลูกเริ่มโตเป็นสาวแล้วไม่มีห้องน้ำใช้ต้องไปอาศัยห้องน้ำ ข้างบ้านหรือบางคนในหมู่บ้านเดียวกันกลางคืนกลางค่ำออกไปข้างนอกก็ไปเข้าห้องน้ำไม่ได้นะเป็นชีวิตความอยู่ที่ลำบากมากนะครับก็เรียกไปซ่อมแซมบ้านไปสร้างห้องน้ำ ซึ่งวิธีการของเราคือเราไม่ได้มีตังค์เยอะอะไรแต่ว่าเรามีสื่อ
ฮะ
นะครับเราก็เป็นสื่อเป็นส่วนกลางว่า พอไปเจออะไรมาที่เขาลำบากเราก็จะมาบอกที่สื่อเราว่าอ้าวเราไปเจอครอบครัวนี้มานะ
มาบอกกล่าว
บ้านเขาเป็นอย่างนี้นะห้องน้ำเขาไม่มีนะ คือบางที่พอเข้าไปเนี่ย เราไปกัน 3-4 คนเนี่ยเราขึ้นบ้านเขาไม่ได้ครับ
อืม
ต้องเชิงเงยดูเพราะอะไรขึ้นไปแล้วบ้านมันจะพัง นะครับก็ไประดมทุนมาแล้วบ้านลักษณะอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับมันไม่ต้องลงทุนแสน
ใช่ใช่
50,000 30,000เนี่ยทำบ้านให้เขาได้แล้วเขาก็ดีใจ
แทบจะรู้ละ
รู้แล้วครับ
รู้สำหรับเขาแล้ว
รู้สำหรับเขาแล้วเขาดีใจมากแล้วครับ
ที่ลงไปสำรวจนี่ในกรณีของสามจังหวัดภาคใต้นี้มีเด็กกำพร้ามากไหมครับ
มากครับมากครับเพราะว่ามันมีการ
อย่างสุรบ
ตาย รายวัน
ฮะ
นะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วคือก่อนที่พ่อจะตายเนี่ยครอบครัวก็ลำบากอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
หรือบางคนตอนพ่อมีชีวิตอยู่พ่อเป็นหลักนะครับค้าขาย ก็แก๊กๆไปมีรายได้ให้เลี้ยงดูครอบครัว วันละ300 500นะครับแต่พอเช้าวันนี้พ่อออกไปแล้วพ่อก็ไปเสียชีวิตเลย
ครับ
วันรุ่งขึ้นเนี่ยคือแทบจะไม่มีอะไรกินเลยในบ้าน
ขาดเสาหลักอย่างที่ว่านะฮะ
นะครับ ขาดเสาหลักทันทีเลยแล้วมันปุบปับอ่ะคือการเสียชีวิตมันปุบปับกว่าอย่างคนทำการค้า ธุรกิจค่อยๆซบเซาลงทำนาปีนี้นาได้น้อยแต่ของเก่าจะมีเก็บค่อยๆปรับตัวใช่ไหมครับ
อืม อืม ยังรับสภาพได้อย่างนั้น
รับสภาพได้แต่คนที่แบบว่า หาเช้ากินค่ำเป็นลูกจ้างเขาวันนี้พ่อเอาตังค์กลับมาทุกวันวันละ300 300แต่วันพรุ่งนี้ปุ๊บพ่อจากไปโดยที่ไม่ได้กลับมาอีกเลย วันรุ่งขึ้นก็ไม่มีอะไรกินแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นแบบนั้นเยอะ
โครงการที่ลงไปทำนี่โอเคคำว่าดูแลเด็กกำพร้านี่รูปธรรมที่มันจะทำก็มีแยะอย่างที่คุณสุภาพบอกว่าเข้าไปดูแลบ้านเขาให้มันดูสภาพที่ดีขึ้นนอกจากทำอย่างนี้แล้วมีอะไรอีกครับ
ครับ ครับ คือถ้าเป็นทางใต้จะเป็นอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นอย่างภาคกลาง จังหวัดในละแวกกรุงเทพเราเนี่ย
กรุงเทพนะ
ก็จะมีประเภทแบบว่า มี ห
อืม
นี้สิน ไปกู้มาทำร้านไปกู้มาทำบ้าน
เจ๊ง
นะฮะแล้วพ่อตายปุ๊บ ไม่มีคนจะส่งต่อ
เรื่องใหญ่
นะครับ บ้านก็จะโดนยึดที่ก็จะโดนยึดทำมาหากินก็ไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับบางคนเนี่ยออกจากบ้านไม่ได้เพราะว่าเจ้าหนี้มานั่งรอ แล้วบางคนไปกู้หนี้นอกระบบ นะครับก็โดนข่มขู่กำลังค้าขายอยู่โดน นะฮะเจ้าหนี้นอกระบบมาพังร้านอะไรอย่างเงี้ยครับมันมีทุกเพศเลยนะครับเราก็จะถ้ารู้ว่าเหตุ
ครับผม
เคสไหนที่ลำบากมากๆเนี่ย เราจะมาออกทีวีเลย
โอเคครับ
พี่น้องครับคนนี้มีหนี้อยู่ 80,000 บาท เป็นหนี้นอกระบบนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะช่วยกันยังไงคนก็โทรมาบริจาคภายในเวลา1
จะช่วยกันยังไง
ชั่วโมง2 ชั่วโมงคนก็บริจาคครบ วันรุ่งขึ้นแล้วก็เอาสตางค์เนี่ย ไปปลดหนี้ให้เขา
โอเคครับนี่คือคุณสุภาพเรืองปราชญ์เลขานุการมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าเราเพิ่งจะเริ่มต้นว่าเราเข้าไปช่วยเหลือเด็กกำพร้ายังไงเดี๋ยวในตอนหน้าเรามาคุยกับคุณสุภาพต่อครับ
ครับ เรามีเด็กกำพร้าอยู่ในการดูแลที่เราต้องแบบดูแล
ตลอด
ตลอดเลยนะครับคือให้ทุนรายเดือนเดือนละ 3,000 บาท
อืม
3,500 อะไรเงี้ยนะครับ มีประมาณ 3,000 คน
โอ้โห
นะฮะ
ตั้งแต่ยุคก่อน คนที่มีความคิดสร้างสรรค์ มักโดดเด่นจนเป็นที่ต้องการ ก็เหมือนนักศึกษาที่นี่ ทุกหลักสูตรเน้นความคิดสร้างสรรค์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ มหาวิทยาลัยสร้างสรรค์